ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์ คิดเขียนคุย โดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลมานำเสนอครับ เหตุไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษาของคณะครูและเด็กนักเรียน โรงเรียนวัดเขาพญาสังขาราม อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี บนถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้า หน้าอนุสรณ์สถานแห่งชาติ ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม หกเจ็ด เป็นความเศร้าสะเทือนใจเกินกว่าที่จะหาคำใดมาเปรียบแทนได้ นักเรียนและครู ยี่สิบสาม ชีวิต ไม่ควรมาจบชีวิตในสภาพที่ไม่ต่างจากการถูกเผาทั้งเป็น เมื่อนึกถึงภาพคับขันของผู้เสียชีวิตบนรถบัสขึ้นมากี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ก็ต้องหลับตาทุกครั้ง ไม่อาจคิดถึงนาทีมรณะต่อไปอีกได้ ความประมาทของพนักงานขับรถ ความหย่อนยานต่อหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และความเห็นแก่ตัวของผู้ประกอบการ ซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทรถบัสคันนี้ คือต้นเหตุของโศกนาฏกรรม และเป็นบทเรียนซ้ำซากในประเทศนี้ที่ไม่รู้จักจบสิ้น สำคัญที่สุดก็คือ โครงการทัศนศึกษาของโรงเรียนไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาอยู่ที่สภาพรถยนต์ และความหย่อนยานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่ยังอนุญาตให้รถบัสคันนี้ ซึ่งมีอายุการใช้งานมาแล้วถึง ห้าสิบสี่ ปี ตามที่ได้จดทะเบียนไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม วิ่งได้อย่างไร อีกทั้งนอกจากจะมีการดัดแปลงตัวถังรถพร้อมเปลี่ยนเครื่องยนต์ จากยี่ห้อเดิม อีซูซุ ของญี่ปุ่นมาเป็นเบนซ์ของเยอรมัน ก็ยังมีการเปลี่ยนมาใช้แก๊ส เอ็น จี วี โดยถังแก๊สนี้ใช้งานมาแล้ว สิบห้า ปี และจวนใกล้จะหมดอายุในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แม้ว่าขนส่งจังหวัดสิงห์บุรีจะออกมายืนยันว่า รถบัสคันที่เกิดเหตุหมายเลขทะเบียน สามศูนย์ ศูนย์สี่สองสาม สิงห์บุรี ซึ่งเป็นของผู้ประกอบการชื่อนางสาวปณิสราชินบุตร หรือบริษัทชินบุตรทัวร์ ได้มีการตรวจสภาพรถครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม หกเจ็ด แล้ว และโดยเฉพาะเรื่องประตูรถฉุกเฉินอยู่ในสภาพแข็งแรงใช้งานได้ตามปกติ แต่ข้อเท็จจริงปรากฏว่า ขณะเกิดเหตุเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม วานซืนนี้ เวลาเที่ยงเศษ ซึ่งหลังจากยางหน้าด้านขวาของรถระเบิด ทำให้รถเสียหลักไปชนกับแบรีเออร์ จนเกิดไฟลุกขึ้นที่ด้านหน้ารถก่อน จากนั้นจึงลุกลามไปทั้งคัน เป็นเหตุให้นักเรียน ยี่สิบ คนและครู สาม คน รวม ยี่สิบสาม คน ต้องถึงแก่ชีวิตอย่างน่าเศร้าสลด เพราะประตูรถฉุกเฉินด้านหลังเปิดไม่ได้ โดยบนรถยนต์คันนี้มีผู้โดยสารมาทั้งหมด สี่สิบห้า คน เป็นนักเรียน สามสิบแปด คน ครู หก คน และพนักงานขับรถ หนึ่ง คน นอกจากประตูทางออกฉุกเฉิน หรือประตูรถฉุกเฉิน คือคำถามแรกที่มีคำตอบอยู่ในตัวของมันเอง จากเหตุสะเทือนขวัญครั้งนี้แล้ว ว่าถูกละเลยอย่างประมาทเลินเล่อใช้การไม่ได้ อันเป็นความรับผิดชอบของทั้งหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง เจ้าของผู้ประกอบการ และพนักงานขับรถ ส่วนอุปกรณ์อย่างอื่นบนรถบัสคันนี้ที่ควรมีมาตรฐานเพื่อป้องกันเหตุแห่งความสูญเสีย คงป่วยการที่จะถามว่ามีหรือไม่ หรือมีแล้วใช้การได้หรือไม่ เช่น ถังดับเพลิงและค้อนทุบกระจก สำคัญที่สุด พนักงานขับรถจะต้องเป็นคนแรกที่อยู่บนรถเพื่อช่วยเหลือผู้โดยสารที่ประสบภัย และใช้อุปกรณ์ด้านความปลอดภัยที่ควรจะมีหรือมีอยู่บนรถบัสคันนี้ เป็นการแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า แต่ปรากฏว่าพนักงานขับรถที่ชื่อนายสมานจันพุทธวัย สี่สิบแปด ปี หนีเอาตัวรอดออกจากรถ สิ่งนี้คือสำนึกของมนุษย์ตามภาระหน้าที่รับผิดชอบที่ควรจะมีอยู่ ไม่ใช่ว่าจะอาชีพใดก็ตามต้องมี อย่างไรก็ตาม ทุกครั้งในยามที่มีเหตุเพศภัยร้ายแรงเกิดขึ้นแก่ประชาชนและประเทศชาติบ้านเมือง ไม่มีแม้สักครั้งเดียวที่ในหลวงและสมเด็จพระราชินีจะทรงทอดทิ้งพสกนิกร โศกนาฏกรรมในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงมีความห่วงใยและทรงสลดพระทัยในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทรงรับผู้บาดเจ็บทั้งเด็กและครูไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ทุกราย ตลอดจนการจัดการเรื่องงานทั้งหมด รวมทั้งผู้เสียชีวิต ทางกระทรวงศึกษาธิการจะทำหนังสือขอพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษต่อไป ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน รุ่งเรืองปรีชากุล Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณเอเวลินแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจ ติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty.